สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์นะคะ ค่ะในเรื่องของการรับเงินเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือตั้งแต่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีหลายๆท่านว่าลงทะเบียนไว้ในปีที่แล้ว การในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วจะได้รับเงินในช่วงไหน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะได้รับในเดือนไหนไปดูกันนะคะ วันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบค่ะ อ่า ทุกท่านเช็คบัตรประจำตัวประชาชนดูว่าเกิดในช่วงไหน แล้วเดือนไหนที่ท่านจะได้รับค่ะ มาดูท่านที่เกิดก่อนวันที่หนึ่งตุลาคม สองห้าศูนย์สี่ เกิดก่อนวันที่หนึ่งตุลาคม สองห้าศูนย์สี่ เดือนที่ท่านจะได้รับก็คือเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะจ๊ะ ค่ะ แล้วมาดูท่านที่เกิดในวันที่สองถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม สองห้าศูนย์สี่ และที่เกิดในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองห้าศูนย์สี่ เดือนที่ท่านจะได้รับก็คือเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่า แล้วมาดูท่านที่เกิดในวันที่สองถึงสามสิบพฤศจิกายน สองห้าศูนย์สี่ และหนึ่งธันวาคม สองห้าศูนย์สี่ เดือนที่ท่านจะได้รับก็คือเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่า แล้วมาดูท่านที่เกิดในวันที่สองถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม สองห้าศูนย์สี่ และหนึ่งมกราคม สองห้าศูนย์ห้า เดือนที่ท่านจะได้รับก็คือเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่า เดือนต่อไปท่านที่เกิด ตั้งแต่วันที่สองถึงสามสิบเอ็ดมกราคม สองห้าศูนย์ห้า และหนึ่งกุมภาพันธ์ สองห้าศูนย์ห้า เดือนที่ท่านจะได้รับก็คือเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และต่อไปเดือน เอ่อ ท่านที่เกิดวันที่สองถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ สองห้าศูนย์ห้า และ เกิดวันที่หนึ่งมีนาคม สองห้าศูนย์ห้า เดือนที่ท่านจะได้รับก็คือเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ค่ะ และท่านที่เกิดวันที่สองถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม สองห้าศูนย์ห้า และวันที่หนึ่งเมษายน สองห้าศูนย์ห้า เดือนที่เดือนแรกที่ท่านจะได้รับเป็นต้นไปก็คือเดือนเมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ค่ะ และเดือนต่อไปท่านที่เกิด เอ่อ ตั้งแต่วันที่สองถึงสามสิบเมษายน สองห้าศูนย์ห้า และวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองห้าศูนย์ห้า เดือนที่ท่านจะได้รับ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะคะ ค่ะ แล้วก็เดือนท่านที่เกิดวันที่สองถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคม สองห้าศูนย์ห้า และหนึ่งมิถุนายน สองห้าศูนย์ห้า เดือนแรกที่ท่านจะรับเป็นต้นไปก็คือเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และท่านที่เกิดวันที่สองถึงสามสิบมิถุนายน สองห้าศูนย์ห้า และหนึ่งกรกฎาคม สองห้าศูนย์ห้า เดือนแรกที่ท่านจะได้รับค่ะ เป็นต้นไปก็คือเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และท่านที่เกิดวันที่สองถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคม สองห้าศูนย์ห้า และเกิดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองห้าศูนย์ห้า เดือนแรกที่ท่านจะได้รับเป็นต้นไปก็คือตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปิดท้ายปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่สองถึงสามสิบสิงหาคม สองห้าศูนย์ห้า และเกิดวันที่หนึ่งกันยายน สองห้าศูนย์ห้า เดือนแรกที่ท่านจะได้รับเป็นต้นไปก็คือเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปชัดเจนนะคะ ท่านใดที่ยื่นไว้ลงทะเบียนไว้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครบ หกสิบ ปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเป็นผู้ได้รับเบี้ยยังชีพนะคะ กรณีเป็นเคสที่รายใหม่นะคะ เอ่อ หลายๆท่านก็สงสัยมาว่าเอ๊ะ จะได้รับในช่วงไหนยื่นไว้แล้วค่ะ ครบ หกสิบ ปีตามที่ผอ.น้อยได้ประชาสัมพันธ์ไปนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้ามารับชมรับฟังทุกทุกท่านสงสัยสอบถามผอ.น้อยมาได้นะคะ ทางคอมเมนต์ผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆค่ะ สำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ